พบกับสาวถ้ำ PG พกทุนมาเพียง ยี่สิบ บาทมาพร้อม สูตรทุนน้อยเล่นกำไรแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับติดตามได้ในคลิป พบกันอีกแล้วนะครับกับแอดบูมนะครับ วันนี้พกทุนมาเพียง ยี่สิบ นะครับ จะปั้นไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม มาดูกันว่าวิธีการปั้นด้วยสูตรทุนน้อยนี่จะไปยังไงนะครับ มาเริ่มมาปั่นมานะครับ หนึ่งบาท โอ้โห ก็ ไปนะ เออ scatter กำลังมานะสักครู่นะครับผม การปั่นนะครับจากทุนน้อยนะครับ เริ่มจาก bet หนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่ามีทุน ยี่สิบ แล้วมึง bet ห้าบาท สิบ บาทได้ตายนะครับผมตายทันทีนะ bet ทีละบาทนะครับ เพื่อหวังรางวัลนอกในการยื้อชีวิตก่อนนะครับผม มาก่อนอื่นไปดูกันเลยครับ ปั่นมาปั่นมาเรียบร้อยครับ ยังอยู่ที่ สิบสอง บาทนะครับ ยังไม่ร่วงนะครับผม เฮ้ย ยังก่อนนะครับ ไปก่อน สี่จุดแปด ครับผม สิบสาม บาทนะตอนนี้นะครับผม เรียบร้อยครับ เข้า scatter เรียบร้อยแล้วนะครับ การปั่นนะครับ ทุนน้อยให้เริ่มที่ หนึ่ง บาทเท่านั้นนะครับผม ปั่นให้ถูกช่วงเวลานะครับ ถ้าใครอยากติดตามแอดบูมก็กด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับผมมาเริ่มมาก็ อื้อหือได้มา ห้า บาทนะครับเมื่อสักครู่ครับ สี่สิบแปด แล้วนะครับ หวัง scatter เพื่ออยู่รอดนะครับผม ไปครับเหลืออีกสองรอบกับอีกคูณแปดเท่านั้นนะครับ เริ่มด้วยทุน ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห total win สามสิบหก นะ ถ้าใครแบบมีทุน หนึ่งร้อย นะครับ แต่อยากได้อีกทุน หนึ่งร้อย นะครับ ทักมาเลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ของแอดบูมนะครับผมบอกว่ามาจากแอดบูมนะครับ รับไปอีก หนึ่งร้อย เลยนะครับผมเป็น สองร้อย นะ มาครับ อุ้ย โอ้โห ตอนนี้ปั่นหนึ่งบาทอยู่นะครับ ยังไม่ขึ้น หนึ่งร้อย อย่าเพิ่งรีบเร่งนะครับ ปั่นหนึ่งบาทไปก่อนนะครับผม ไป ปั่นไปเรื่อยๆครับ สามสิบห้า นะครับผม มาจาก ยี่สิบ นะฮะ scatter เดี๋ยวก็เข้า อุ้ย มาแล้วแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวเท่านั้นครับมา คูณสองกับอีกแปดรอบครับ เอ้ย เกลือจัง ยังไม่เกลือนะครับผม เอ้ย สามรอบฟรีๆว่ะเสียไปนะครับ ได้คูณหกมา คูณหกยังไงต่อครับ โอ้ คูณสิบ คูณสิบสอง สองรอบ แปดสิบเก้าบาทนะครับ มีโอกาสได้ยื้อชีวิตแล้วนะครับ แปดสิบเก้า นะครับ มาแค่ ยี่สิบ บาท เท่านั้นนะครับผม ปัง ปัง คูณยี่สิบ คูณสิบแปดแล้วนะครับผม big win ยี่สิบสอง เฮ้ย เอาอีกแล้วนะครับ รางวัลรวมทั้งหมด เจ็ดสิบแปด บาทนะครับ มาแค่ ยี่สิบ บาท มาขอปรับเป็นสี่เลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้ายังไม่ถึงร้อยอย่าเพิ่งปรับ bet นะ เออ เพื่อรางวัลที่แบบมันสูงขึ้นนะ ไปครับผม ปัดลงมาครับ สิบ รอบก็ สี่สิบ บาทนะครับผม เกือบแล้ว scatter เยอะมาก แต่ยังไม่ติดสักที win สองบาทเรียบร้อยเข้า scatter สี่บาทเลยว่าได้สี่เท่าจากหนึ่งบาทนะครับผม มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ มาครับ คูณสี่กับอีกแปดรอบครับผม สวยมากรอบนี้นะ คูณหกคูณแปดอีกแปดรอบมาดีครับ win ห้าสิบเอ็ดครับผม ตัวเท่า win ห้าสิบเอ็ดบาทอยู่ตอนนี้ คูณสิบแล้วครับ ตอนนี้อีกสี่รอบครับ อืมเงียบกริบ หนึ่งรอบ โอ้ รางวัลรวมเท่าไหร่โอ้เจ็ดสิบสองคูณสี่ได้อยู่ได้อยู่ครับ คือมาสองร้อยสามสิบห้าบาทแต่ว่ายังคุ้มอยู่นะครับผม อ่า total win ที่หนึ่งร้อยมันไม่สองร้อยวะ ไม่ <laughs> เข้าใจวะ มาขอ bet เพิ่มมาอีกเท่าตัวนะครับเป็นแปดบาทนะครับผม สิบรอบแปดสิบนะครับ ได้อยู่ประมาณสี่รอบสามรอบนะครับผม ไปครับไม่ auto นะครับการปั่นทุนน้อยจะไม่มีการ auto นะครับเดี๋ยวดูดเงินนะครับผม ไปครับ แตกมาคูณสี่นะครับเดี๋ยวเรา scatter จะเข้าสักครู่นะครับเอ้ยมาสองตัว แต่ก็อ้าวหายไปแล้วนะครับอุ้ยสามสิบสองบาท ตอนนี้ยังอยู่ที่สองร้อยอยู่นะครับทุนมายี่สิบตอนนี้ก็สิบเท่าแล้วนะครับ มา อุ้ย คูณหนึ่ง ไปครับผมเกมนี้นะครับสาวถ้ำนะครับอย่างที่บอกว่าลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับใครมาแค่หนึ่งร้อยนะแต่อยากได้อีกหนึ่งร้อยนะครับย้ำอีกนะครับบอกว่ามาจากแอดบูมนะครับรับไปเลยอีกหนึ่งร้อยนะครับช่วงนี้สาวถ้ำแตกดีนะครับ Teaser of เอ ซี Tech นะครับ Hashtag ก็ได้นะครับผมเรียกได้สองแบบนะครับผม มา เจ็ดสิบห้านะครับเกลือนิดหน่อยครับผมเดี๋ยวก็เข้า scatter แล้วจะได้แบบรางวัลใหญ่แน่นอนมากกว่าสี่บาทแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะหมดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เนี่ยรางวัลนอกได้มาอีกแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเกลือตลอดนะ ปั่นไปเลยครับผมปั่นไปเลยนะ มาแล้วอีกตัวเดียว ให้ไหม ไม่ให้โอ้ เฮ้ยรางวัลนอกได้อยู่นะครับผมเรายังกินรางวัลนอกเลยนะเมื่อกี้สักครู่นะครับเห็นไหมว่าเหลือแค่ห้าสิบบาท ใช่ไหมเออแต่ว่าตอนนี้มากลับมาสามร้อยอ่ะรางวัลนอกโคตรหนักอ่ะเออเอาดี มาครับผมคูณสี่ครับ เอ้ยเรียบร้อยเข้า scat ครับเรียบร้อย free spin เรียบร้อยครับคูณสองกับอีกสิบรอบนะครับ คุ้มแน่นอนครับแปดบาทคุ้มแน่นอนครับได้ยังไงก็เป็นพันแน่นอนจังหวะนี้ถ้าไม่ถ้าแบบไม่เกลือนะเฮ้ยคูณสิบแปดรอบไม่เกลือแน่นอนครับมีสิทธิ์ถึงพันครับผม ทุนปั้นยี่สิบนะครับอย่างที่บอกว่าต้นคลิปนะครับว่าให้ปั่นหนึ่งบาทตลอดมานะครับจนกว่าจะถึงหนึ่งร้อยนะครับผม big win สองร้อยสี่สิบ พันแน่นอนขอให้พันเถอะ ขอให้พันเถอะจริงๆมาครับคูณสิบสี่ครับผมเรียบร้อยครับ total win สามเจ็ดสองครับผม collect มาเลยครับรับมา ปัดเพิ่มไปอีกยี่สิบเลยนะครับสิบรอบสองร้อยนะวัดใจครับผม วัดใจครับเอารางวัลนอกก็ได้ไม่จำเป็นต้อง scatter ครับผมเดี๋ยวได้รางวัลนอกเยอะแน่นอน มาครับปั้งเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับสองร้อยสี่สิบ พันหนึ่งแน่นอนครับอันนี้ยี่สิบบาทโอกาสยากนิดนึงนะครับสำหรับการเข้า scatter ของทุนน้อยนะครับผม ใส่อ่ะปรับให้ดูก่อนแล้วกันสี่สิบ หวังรางวัลนอกหรอวะถ้า scatter เข้าก็เกือบรวยอ่ะเออ ขอเข้าแค่รอบนึงนะขอเข้าแค่รอบเดียวพอแล้วจะไปเลยเข้าไหม ไม่เข้ามาอีกนิดนึง ไป ปั่นไป scatter ต้องมาแล้ว เร็วเร็วตัวเดียว โอ้ขอครั้งเดียวเถอะ มาครับจะหมดแล้วนะครับผมอีกสี่ร้อยนะครับเรียบร้อยเข้า ถ้ารอบนี้ได้นะครับ ขอเหอะ พันสองพันเอาคืนนะครับเดี๋ยวจะไปละ เอ้ยปั่นมาทีเดียวพันสี่เฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นว่าได้เยอะได้กลับคืน เฮ้ย แปดรอบกับอีกคูณสิบครับ ปั่นมาพันแปด ทุนมายี่สิบบาทนะ ดูวิธีการเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับผม ไม่ใช่ว่าคุณจะปั่นห้าบาทสิบบาทไปเรื่อยๆนะครับ ปั้นหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ปั่นขึ้นตามทุนนะครับ ทุนมาเท่าไหร่ปั่นขึ้นมากเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยปรับสี่บาท สองร้อยปรับแปดบาทนะครับผม สำหรับสูตรทุนวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับผม